สวัสดีครับ วันนี้ครัวไม่หวงเครื่องของเรานะฮะ ก็จะมาทำต้มจืดผักกาดดองใส่กระดูกเล้งเนื้อหมูแล้วก็ ต้มง่ายๆฮะวิธีการในตรงนี้นะฮะแล้วก็มีเครื่องปรุงแบบพวกรากผักชีนะฮะกระเทียมแล้วก็ พริกไทยนะครับแล้วก็ขิงเข้าไปด้วยนะฮะงานนี้นะครับ เดี๋ยวทำยังไงเราไปดูกันนะครับ พยายามเอาตรงแกนมันออกนะครับแล้วก็หั่นให้เรียบร้อยครับ ตรงเนี้ยระวังนิดนึงฮะเพราะว่ามันกินไม่ได้ มันจะแข็งนะฮะเราก็ต้องทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับหั่นแป๊บๆเดียวนะฮะก็เสร็จ ต่อไปก็กระดูกหมูนะฮะแล้วก็เนื้อหมูนะฮะกระดูกที่เป็นกระดูกเล้งนะครับที่เรามาทำแล้วก็ ต้องล้างด้วยเกลือก่อนนะฮะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ต้อง ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วนะครับ อันนี้ต่อไปเป็นรากผักชี พริกไทยแล้วก็กระเทียมนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราต้องมาโขลกให้ละเอียด ประมาณนึงฮะพอหยาบก็ได้ ผมโขลกพอแบบให้หยาบพอนะฮะประมาณนี้นะครับจะได้หอมๆหน่อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะคือผมจะต้มเล้งก่อนรอบหนึ่งฮะ เอาพวกน้ำพวกไขกระดูกอะไรพวกนี้ออกหน่อยนะฮะเพราะว่าไม่งั้นน้ำมันจะขุ่นนะครับ ถ้าคุณต้มไปเลยนะฮะ นี่ก็ต้องต้มน้ำทิ้งไปก่อนรอบหนึ่งผมใส่เกลือไปหน่อยนึงนะครับ ส่วนเนื้อหมูเรายังไม่ต้องไปต้มนะฮะเอาเฉพาะเล้งนะครับแค่นั้นฮะ ลองดูนะครับอันนี้เนี่ยฮะ เห็นไหมมันออกมาน้ำมันจะขุ่นมากเนี่ยเลือดพวกคราบเลือดคราบไขกระดูกอะไรต่างๆนะครับ เราก็ต้มอย่างนี้ไปก่อนสักพักหนึ่งฮะนะฮะไม่น่าจะเกิน ห้านาทีนะครับโดยประมาณแล้วก็ปิดไฟแล้วก็พอนะครับ นี่ฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ดูดูนิดนึงครับก่อนที่จะนี่ก็ เนี่ยฮะไขกระดูกที่อยู่ตรงนี้ต้องเลาะออก ใช้มีดเล็กๆก็ได้ครับ นี่ฮะทำให้ดูเป็นตัวอย่างร้อนอยู่เหมือนกันฮะ นี่ ตัวทำน้ำขุ่นเลยเนี่ย ออกมาเลยครับเนี่ยคราบมัน เรียบร้อยครับก็เดี๋ยวผมทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตั้งกระทะให้ร้อนแล้วนะฮะแล้วก็เครื่องที่เราโขลกไว้ก็เตรียมใส่ไปได้เลย ผัดให้มันหอมนะครับ แล้วก็ ค่อยลงกระดูกหมูแล้วก็เนื้อเนื้อหมูก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเนื้อหมูเราไม่ได้ต้มเมื่อกี้แล้วก็ กระดูกเล้งใส่ตามไปนะครับ ผัดแป๊บนึงฮะผัดให้มันได้ความหอมนะครับ นะฮะดู ผัด เกลือไปนะฮะเกลือ สักช้อนชาหนึ่งโดยประมาณแล้วก็ ขาดไม่ได้ก็ซีอิ๊วขาวแล้วแต่ฮะใครจะปรุงเลยหรือว่า จะปรุงที่หลังก็แล้วแต่สะดวก ให้มัน เข้าไปที่เนื้อสัตว์ของเรานะฮะเนื้อหมู ผัดได้ประมาณนี้แล้วก็หอมแล้วครับแล้วก็เตรียมใส่หม้อ เพื่อที่จะ ตุ๋นต้มครับ น้ำนี้ก็ ใช้นี้เลย ไม่ให้เสียนะครับ นี่ หอมเลยตอนนี้ หลังจากเติมน้ำแล้วนะฮะพอดีผมก็ใส่ผักกาดดองเลยนะครับเพราะว่าลูกชอบกินแบบเปื่อยๆนะฮะแล้วก็ กินกับนี่เลยน้ำพริกกะปินี่อันนี้ก็เลยต้องตุ๋นไว้ให้มันไปเปื่อย ตุ๋นไปพร้อมกันเลยฮะนะผมไม่ได้ใส่ที่หลังนะครับนะฮะแล้วก็ขิงที่เรามีอันนี้ก็ ลองดูฮะใส่ไปนิดหน่อยฮะให้มันแบบ หอมๆนะครับ ลองดูนะครับ นะครับเท่านั้นนะฮะก็ รอ ตุ๋นไปนะครับประมาณสามสิบนาทีก็ทานได้แล้วฮะนะฮะไม่ต้องถึงชั่วโมงหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่บ้านไหนสะดวกไงเอาอย่างนั้นฮะนะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้ว นะครับก็ผม จะมา ตักให้ดูนะ เริ่มหนีไป